มีเงินเหลือแต่ไม่รู้ว่าเติม Robux ร้านไหนกันใช่ไหมครับ ผมขอแนะนำร้าน Reaper X Shop นะครับผมบริการเติม Robux ราคาถูกและ rate สูงนะครับผมด้วยระบบ ID บวก pass ที่เติมเร็วมากๆ ระบบหน้าเว็บไซต์ที่มีความทันสมัย รวดเร็ว น่าใช้ เพียง 1 สมัครสมาชิก 2 เติมเงินเข้าระบบ 3 เลือกซื้อสินค้าได้ตามใจชอบเลยครับผม อย่าลืมแวะมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ test test ทุกคนด้วยนะครับผม GAz0K นะครับคลิปนี้ก็มาอยู่กับเกม Demon Blox กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงวิธีการฟาร์มเวลนะครับผมตั้งแต่เลเวล1จนถึงเลเวล100บวกๆเลยนะครับผมซึ่งแล้วก็ผมก็เสริมวิธีการฟาร์มยังไงให้ง่ายด้วยนะครับผมแล้วก็วิธีการ Perfect Block ด้วยนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการ Perfect Block แล้วก็วิธีการฟาร์มให้ง่ายมากขึ้นกันก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคครับก็มาพูดถึงวิธีการ Perfect Block แล้วก็เทคนิคการต่อสู้ต่างๆที่ค่อนข้างจะสำคัญในการฟาร์มเวลในเกม Demon Blox ก่อนแล้วกันนะครับผมซึ่งเทคนิคแรกที่ผมจะมาแนะนำนะครับผมคือเทคนิคการที่เราเนี่ยเวลาเราโดนโจมตีเนี่ยเราทำยังไงให้แบบว่าโดน damage น้อยที่สุดนะครับผมโดยทั่วไปแล้วนะครับผมเวลาโดนโจมตีเนี่ยมันก็โจมตีประมาณ 4-5 ฮิตแล้วก็เป็น Final Combo ก็คือมันจะเตะเราออกหรือว่าผลักเราออกนะครับผมซึ่งมันมีวิธีแก้ตรงนั้นนะครับผมคือเวลาเราโดนเตะหรือต่อยเนี่ยให้เราทำการกด S ครับผมหรือว่าเดินถอยหลังนะครับผมพร้อมกับกด Q รัวๆหรือว่าเป็นการ dash รัวๆกลับมานะครับผมจะทำให้เราเนี่ยโดน damage แค่ประมาณ 2-3 ครั้งเท่านั้นนะครับผมเห็นไหมครับ อีกครั้งนึงนะครับผมจะปล่อยให้มันโดนโจมตีนะแล้วก็กด S บวก Q รัวๆนะครับผมมันจะเป็นการ เขาเรียกว่านะกลิ้งกลับหลังนะครับผมเพื่อหลบ damage จะได้แบบไม่ต้องโดนครบ combo จะได้ไม่ต้องเจ็บมากนะครับผมอีกครั้งนึงนะ เนี่ยโดนแค่2ฮิตนะครับผม 2-3 ฮิตนะครับผมประมาณนี้นะครับโอเคแล้วก็ต่อมาคือหัวข้อหลักก็คือperfect block นะครับซึ่งเกมนี้นะครับผมสามารถบล็อกได้โดยการที่เราเนี่ยกด F ค้างนะครับผมมันจะขึ้นเป็นโล่โจมตีโล่กันการโจมตีแบบนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าเราโดนโจมตี Final Hit หรือว่า Combo Hit สุดท้ายเนี่ยมันทำให้เรานะครับผมโล่แตกไม่ว่าโล่เราจะมีเต็มแค่ไหนนะครับผมมันจะแตกก็คือแบบแตกเลยนะครับผมก็คือแบบว่า ไม่ว่าจะเยอะแค่ไหนถ้าเราโดนโจมตีที่สุดท้ายของ combo เนี่ยจะแตกอัตโนมัตินะครับผมโอเคนะครับแล้ววิธีการ perfect block ทำยังไงนะครับผมอันดับแรกเลยคือการที่เราเนี่ยกดบล็อกพร้อมกับกดโจมตีนะครับผมกดบล็อก ตรงกับคู่ต่อสู้ที่โจมตีครั้งแรกนะครับผมอีกครั้งนึงนะครับแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมจุดสังเกตหลักๆเลยของ perfect block คือการแล้วเนี่ยกด F นะครับผมตอนที่คู่ต่อสู้เนี่ยกดคลิกโจมตีนะครับผมก็คือสังเกตตรงแขนนะครับ ประมาณนี้นะครับผมเรื่องระยะก็จำเป็นเหมือนกันนะครับผมเนี่ย คือแบบว่าพยายามกดก่อนที่ศัตรูจะเข้ามาจนสุดระยะเรานะครับผมคือถ้ามันเนี่ยเข้ามาตรงระยะที่แบบว่าโจมตีแล้วเนี่ยคือมันจะโจมตีแน่นอนนะครับผมคือแบบ พอใกล้ถึงเนี่ยกดเลยนะครับนี่ไม่ติดนะ ไม่ติด อ่ะประมาณนี้นี่ก็ไม่ติดนะครับผมถ้าไม่ติดก็ใช้ step แรกก็คือกด S แล้วก็ Q กลับมาแบบนี้ก็ได้นะครับผมโอเคนะ นี่นะครับผมคือเวลามันติด perfect block เนี่ยมันจะมีเสียงกิ้งดังนะแต่ว่าผมปิดเสียงอยู่เพราะว่ามีเสียงเพลงนะครับ รอบนึงนะครับไม่ติดนะครับไม่ติดก็กด S แล้วก็ Q รัวๆแบบนี้นะครับผมนี่คือติดนะคือเวลาเราติดเนี่ยมันศัตรูเนี่ยมาทำการ stun ไปช่วงหนึ่งนะครับผมซึ่งจังหวะนั้นเนี่ยเราก็สามารถจะโจมตีเต็ม combo ได้เลยนะครับผมโอเคนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมการ perfect block เนี่ยมันอยู่ที่ว่า อินเทอร์เน็ตเราดีไหมนะครับผมถ้า ping ทุกคนเนี่ยอยู่ประมาณสัก 80 ถึง 150 หรือว่าอยู่เซิร์ฟเอเชียเนี่ยมันจะค่อนข้างทำง่ายแต่ว่าถ้าแบบเราไปเซิร์ฟแบบพวกยุโรปเซิร์ฟอะไร แบบว่า ping เยอะๆเนี่ย ping สัก 300-400 เนี่ยมันก็ค่อนข้างยากต่อการ perfect block แล้วนะครับผม โอเคนะแล้วก็ขึ้นอยู่กับศัตรูด้วยนะครับผมว่าศัตรูที่เราไปสู้ด้วยเนี่ยมันมีเวลเยอะกว่าเราไหมถ้ามันมีเวลเยอะกว่าเรามากเนี่ยมันจะทำการแบบต่อยทะลุบล็อกเลยนะครับผมแบบเราโจมตีอยู่สูงแบบ perfect ได้มันก็ต่อยทะลุเข้ามาได้เลยนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็เลือกใช้ให้ตรงมอนแล้วก็หาเซิร์ฟที่มันค่อนข้างจะ ping น้อยๆแล้วกันนะครับผมถ้าเป็นเซิร์ฟ VIP จะดีมากเลยนะครับผมโอเคประมาณนี้สำหรับเรื่อง Perfect Block นะครับผมเดี๋ยวเราไปชมคลิปหลักกันเลยนะครับ โอเคนะครับผมจบไปแล้วสำหรับวิธีการฟาร์มให้ง่ายมากขึ้นนะครับผมการหลบการโจมตีการ Perfect Block ต่างๆนะครับผมงั้นมาถึงคลิปหลักหรือว่าปัจจัยหลักในคลิปนี้ก็คือการฟาร์มเวลนะครับซึ่งการฟาร์มเวลนะครับผมจะแบ่งเป็นแต่ละจุดแต่ละจุดไปละกันนะครับผมโอเคนะครับซึ่งจุดแรกคือเลเวล1จนถึงเลเวล10นะครับผมก็คือตรงนี้เลยนะครับผมน่าจะรู้กันหมดแล้วนะครับเพราะตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการฟาร์มเลยนะครับผมซึ่งจุดแรกเนี่ยมันจะให้เราเนี่ยฟาร์ม Snow Demon นะครับผม5ตัวแนะนำว่ามันจะมีตัวเวล1อยู่ตรงนี้นะครับผม1ตัวนะครับเน้นเป็นการฟาร์มเวล1ดีกว่าเพราะว่ามันจะเลือดน้อยที่สุดนะครับผมโอเคนะจริงๆมันเลือดน้อยเลือดมากมันอยู่ที่เลเวลนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับผมเวล1นะครับ คือพยายามหาเวล1ในการฟาร์มนะครับผมตรงนี้เป็นเวล3ตรงนี้ไม่ต้องฟาร์มก็ได้แต่ว่าถ้าเราเนี่ยเวลประมาณเวล5เวล6แล้วก็มาฟาร์มเวล3ก็ได้นะครับผมอันนี้เวล2นะฟาร์มไปด้วยก็ได้นะครับ แนะนำเป็นฟาร์มเวล1เวล2นะครับผมไปเรื่อยๆแต่ว่าถ้าเราเวลค่อนข้างสูงแล้วแบบว่าเวล7เวล8ก็มาฟาร์มเวล3เวล4ได้นะครับผมตรงนี้ก็ตีไปเรื่อยๆเลยนะครับผมจนกว่าเวลเราจะ10เลยนะครับหรือว่าใครจะไปฟาร์มไปฟาร์มข้าวนะครับผมไปเก็บข้าวจนมีเงิน 2,000 แล้วก็ไปซื้อดาบมาฟาร์มก็ได้แล้วแต่ความสนุกของแต่ละคนเลยนะครับผมโอเคนะครับ แล้วก็พอเลเวล10นะครับมันจะมี quest หนึ่งก็คือ quest นี้นะครับผมซึ่งเกมนี้นะครับสามารถรับได้มากกว่า1 quest นั่นเองนะครับผมโอเคนะซึ่งเวล10ตรงนี้เนี่ยมันเป็น quest ส่งข่าวนะครับผมคือให้เราเนี่ยวิ่งจากเมือง1ไปเมือง2นั่นเองนะครับผมก็ทำการวิ่งไปเลยนะครับ เดี๋ยวดูรายวิ่งจากคลิปผมได้เลยนะครับผมงั้นผมขอเร่ง speed เลยละกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ พอเรามาถึง เมือง2นะครับผมจุดส่ง quest ก็อยู่ตรงหน้าเมืองเลยนะครับแนะนำว่า quest นี้นะครับผมทำในช่วงเลเวล10ถึง15นะครับผมโอเคนะก็ส่ง quest นะครับผมซึ่ง quest นี้จะได้อยู่ที่ประมาณ500 EXP ต่อ1รอบนะครับผมพอทำเสร็จก็ไม่ต้องวิ่งกลับนะครับผมก็ reset ตัวละครไปให้เกิดเมืองแรกเลยนะครับ โอเคนะครับผมต่อมานะครับผมเวลตั้งแต่เลเวล15ถึง40เลยละกันนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยเวล15ถึง40เนี่ยมันเป็นการทำ quest ค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าให้เรานะครับผมรับ quest เวล10ไว้1ครั้งก่อนนะครับผมเป็น1 quest ใช่ไหมแล้วก็วิ่งมาตรงนี้นะครับผมวิ่งมาเรื่อยๆนะครับจริงๆ quest มันรับได้เวล10เหมือนกันแต่ว่า มอนที่ให้ไปตีเนี่ยมันเวลประมาณ13นะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็แนะนำว่าเวลประมาณ15ค่อยมานะครับผมมันจะแบบว่าฟาร์มเวลได้ง่ายขึ้นนะครับผมตีมอนได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วน quest ก็น่าจะเห็นกันแบบว่าผ่านๆแล้วคือตรงนี้นะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันทำได้เฉพาะตอน ค่ำเท่านั้นนะครับผมเพราะว่ามันเป็น quest ให้กำจัด demon นะครับ ก็รับมานะครับซึ่งมันให้เราเนี่ยกำจัด New Demon นะครับผมจำนวน5ตัวใช่ไหมตรงนี้มันมีอยู่3ตัวนะครับก็ทำการ ตีไปนะครับผม3ตัวนี้ใช่ไหมเรียบร้อยนะครับพอตีเสร็จนะครับผมเราก็ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับผมเพราะว่าหลังจากที่เราเนี่ยตีมอนหรือว่าอยู่ใน combat เนี่ยมันจะไม่สามารถปีนกำแพงได้นะครับผมต้องรอแป๊บหนึ่งแล้วก็ปีนขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปนะครับผมทางเข้าเมือง2นะครับมันจะมีมอน New Demon เนี่ยอีก2ตัวนะครับผมเป็นเวล13เช่นกันนะครับ ตรงนี้นะครับผมเวล13นะก็ทำการตีไปนะครับ โอเคนะตีไปเลยนะครับผม โอเคพอเสร็จ quest ตรงนี้ใช่ไหมครับก็กด complete นะครับผมเพื่อส่ง quest แล้วก็วิ่งไปยังเมือง2เพราะว่ามันอยู่ใกล้เมือง2พอดีนะครับแล้วก็ ไปส่ง quest เวล10นะครับผมมันจะ เป็น combo นะครับผมจะได้ EXP ได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับผมซึ่งไอ้ quest ที่ให้กำจัด New Demon นะครับมันจะได้ EXP ประมาณ800ใช่ไหมแล้วก็ quest ส่งของได้อยู่ประมาณ500นะครับผมก็ถ้าผมทำเสร็จ1รอบก็ทำการ reset ตัวละครไปได้เลยนะครับผมซึ่งในระหว่างที่เราทำเนี่ยพอเราเวล30ก็ไปสอบปานอัศนีหรือปานวารีก็ได้นะครับผมไอ้ quest สอบปานเนี่ยมันก็จะได้ EXP เช่นกันนะครับ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมจะเลเวล40เลยนะครับผมแล้วก็ไปที่ quest เมือง2ต่อเลยนะครับผมงั้นผมขอตัดไปตอนอยู่เมือง2เลยแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับผมพอเรามาถึงเมือง2นะครับผมจุดรับ quest ก็อยู่ตรง โซนด้านขวาตรงนี้นะครับ คือจริงๆเนี่ยไอ้ quest ตัวเนี้ยมันรับได้ตั้งแต่เลเวล25แล้วนะครับผมแต่ว่าผมแนะนำมาเวลตอนเวล40ทำไมเพราะว่ามอนที่มันให้โจมตีเนี่ยอยู่ประมาณช่วงเลเวล30ถึง40นะครับเช่นตัวนี้ก็30นะครับผม ก็มันจะได้ฟาร์มง่ายๆนะครับผมจบมอนได้เร็วนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นประมาณ36มันน่าจะไม่ผิดนะ เป็น36นะครับผม แล้วก็ทำการฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยตัวนี้1 2 3แล้วก็4ตัวนู้นแล้วก็5ตัวนี้นะครับแล้วก็ loop ไปได้เลยนะครับผมยาวๆไปได้เลยนะ ซึ่ง quest ตัวนี้มันได้EXP ต่อ quest เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,400 นะครับผมแล้วก็ไอ้พวกมอนที่เราไปตีเนี่ยมันได้ตัวละประมาณ245นะครับผมเพราะงั้นเนี่ยถ้าทำเสร็จ1 quest ก็ได้ EXP ประมาณ 7,000 กว่าๆนะครับผม เราสามารถอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เลเวล40 จนถึง100 บวกๆได้เลยนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าเวลมันตันที่100หรือว่ามากกว่า100เพราะว่าผมอ่านใน Discord มาเห็นเขาพูดกันนะอันนี้คือไม่ใช่เป็นทางผู้พัฒนาเขาประกาศนะครับผมแต่เป็นผู้เล่นเนี่ยเขาคุยกันว่าตันที่100ในตอนนี้นะครับผมอาจจะมีในอนาคตเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับผมโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการฟาร์มตั้งแต่เลเวล1ถึง100นะครับ โอเคนะครับผมสามารถฟาร์มได้ยาวๆได้เลยนะครับผมหรือว่าจริงๆเนี่ยมันมีจุดเวลอีกจุดหนึ่งเป็นบอสนะครับผมแต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามันค่อนข้างช้านะครับผม โอเคงั้นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการฟาร์มเวลนะครับผมหรือว่าใครอยากรู้ว่าบอสอยู่ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวผมก็คอมเมนต์มากันเดี๋ยวผมค่อยพาไปในคลิปหน้านะครับผมโอเคงั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคนที่จะฟาร์มเกมนี้นะครับผมหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผมงั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ